สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับวันนี้ร้านเฮงเฮงพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันกันนะครับวันนี้ท่านใดสนใจโทร0821891220 ID Line ก็0821891220นะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมก่อนจะไปรับชมรายการที่1กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮงเฮงพระเครื่องนะครับ แล้วเพื่อไม่ให้พลาดอ p พีต่อๆไปด้วยนะครับผมมาชมรายการที่1กันเลยนะครับรายการที่1นนะครับเป็นรูปรหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรูปรหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยครับผมะบะะบนะครับรอยตะใบรอยจานฮะไอยตะไบรอยตักนะพี่ รายการที่1นนี้ผมขออยู่ที่500บาทครับพี่500บาทต่อมารายการที่2นะครับรายการที่2เป็นเหรียญหลวงโปู่โตรุ่นแรกนะครับผมเหรียญหลวงปู่โ,โตรุ่นแรกฉลองฉลองอายุครบรอบ80ปี2510นะครับ2510เนื้อทองแดงนะครับผมเนื้อทองแดงสวยๆกนเลยครับวันนี้นะครับ ชมว่าเปลี่ยนลงปโตสวยๆกันเลยพี่สวยๆกันเลยวัดประดูชิมพีนะครับรายการนี้ขออยู่ที่500บาทครับพี่500บาทต่อมารายการที่3นะครับรายการที่3เป็นสมเด็จจิตรดาครับสมเด็จจิตรดาจิตระดาสวยๆกันเลยพี่สวยๆ,ยวยๆงามๆกันเลยน่าจะเป็นรุ่น2นะครับรุ่นนี้ น่าจะเป็นรุ่น 2, สองสมเร็จจิตระดาเนื้อผงครับ,รบจิตระดาเนื้อผงรายการนี้คมคออยู่ที่400บาทครับรายการที่3 400บาทต่อมารายการที่4นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับเหรียญหลวงพ่อกลวยวัดโกศิตารามรุ่นแรกนะครับพศ2 5 0พพศ25 0 4ย เนื้อทองฝาบาทลมทองนะครับหลังยันมงกุฎพระเจ้านะห,หลังยันมงกุฎพระเจ้าสวยๆเดิมๆกันเลยพี่สวย,สวยๆเดิมๆกันเลยรายการที่สี่นี้มคอยที่ห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทต่อมารายการที่ห้ออา,นะ,า,ะา,า,านะครับายกาที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูรุ่นรวยไม่เลิกนะครับเ,เหรียญหลวงพ่อคูรุ่นรวยไม่เลิกสองพันห้าร้อยสามสิบหกเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงปลอด 536นะครับครับร้อยตัดนะครับเป็นหลังยันหลวงพ่อคูณน,นะหลังยันหลวงพ่อคูณอ่าอย่นี้ขอห้าร้อยบาทรายการที่ห้าครับรายการที่ห้าต่อมารายการที่หกกันเลยพี่รายการที่หกเป็นพระนางพญาผิวความพระนางพญาเข่าโค้งนะครับกุนางพญาพิสุนุโลกเนื้อดินนะพี่นะ ด้ดสวยๆกันเลยพี่เก่า au, ๆเดิมๆันเลยเนาะเก่าๆเดิมๆไปเลยคนระับผมสวยๆแล้วนะรายการที่6นะครับรายการที่6มนี้มคออยู่ที่400บาทครับพี่400บาทครับต่อมารายการที่7น็นะก็เป็นสมเด็จวัดะระฆังนะครับสมเด็จวัดะระฆังเกตทะลุซุ้มเลยพี่เกตทะลุซุ้มครับเนื้อหามวลสารเต็มๆกันเลยพี่เนื้อหาเต็มๆกันเลยมวลสารเต็มๆกันเลยครับผม หาวันสารเต็มๆไปเลยนะครับสมเด็จวัด,วดคังรายการที่6นี้ผมขออยู่ที่400บาทพี่400บาทต่อมาไปพบกับรายการที่8นะครับรายการที่8เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ2482ดเนาะเนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดงวัดหนองโพเนื้อทองแดงนะฮะสวยๆกันเลยพี่เก่าเดิมๆไปเลยนะครับเ,เก่าเดิมๆไปเลย รายการที่8นี้ผมขออยู่ที่500บาทพี่500บาท,ท,บาทต่อมารายการที่9นะครับรายการที่9เป็นหลวงพ่อผาหลวงพ่อฝางหลวงพ่อฝางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับหลวงหลวงพ่อฝางรุ่นแรกนะครับบล็อกสระเอคอติ่งนะครับผมสระเอคอติ่งเนื้อทองแดงลมดำนะครับปี2512เนาะหน้าเห็นสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆไปเลยครับผมเก่าๆสวยๆเดิมๆไปเลยเนาะอ่าเดียญนี้ผมขออยู่ที่500บาทครับพี่รายการที่9เนาะ500บาทต่อมารายการที่10ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางขานะครับรุ่น80ดสิบพันศาครับเนื้อทองเหลืองครับเนาะ80พรรษาเนื้อทองเหลืองถจะจุดต่อโค้ด8051นะครับ8051 สวยๆเดิมๆกันเลยนะครับรายการที่สิบขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรี่ยนนั่งพาหลวงผู้ทิมเหรี่ยนนั่งพาหลวงผู้ทิมฉลองครบรอบฉลองครบแปดรอบสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับสองพันห้าร้อยสิบแปดเนื้อทองแดงนะครับต่อโคตรตัวทอนะครับหลังยันแปดทิศนะครับหลังยันแปดทิศ บอกิกนะครับผมบางอย่างแปดทิศบอกิกหลวงปู่ทิมวัดละหาไล่นะครับวัดละหานไลรายการนี้ผมขออยู่ที่500บาทครับพี่500บาทต่อมารายการที่12เนาะรายการที่ที่2นี้เป็นสมเด็จนะครับสมเด็จสมเด็จวัดระคังสมเด็จวัดระคังพิมเจดีมีรอยจานด้านหน้าด้านหลังนะพี่นะรอยจานด้านหน้าด้านหลัง บรวนเชียรีวัดระคังนะครับผมวัดระคังสวยๆเลยนะมลสารเต็มๆเลยพี่เกิดการนี้ผมคออยู่ที่400บาทครับ400บาทนะครับต่อมารายการที่13บปามเปลี่ยนแตงโมหลวงพ่อเกษมนะครับเปลี่ยนแตงโมเกษมเนี่ยสุสานไตรักนะครับจังหวัดลำปางสุสานไตรักจังหวัดลำปางที่ระลึกฉลองอนุสาวรี นะครัเจ้าแม่สุชาดา2517นะครับ2517นะครับสวยๆเดิมๆเ,เก่าๆอะไรที่เก่าๆอะไรนะครับรายการนี้ผมขออยู่ที่500บาทครับพี่500บาทนะครับผมสวยๆเก่าๆเดิมๆขออยู่ที่500บาทนะพี่นะ500บาทกันเลย ต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่พี่ที่สิบสี่รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารูพระอาจารย์ฟั่นอาจารูนะครับวัดว่านาหัวช้างนะครับสกลนครที่ระลึกสร้างโบสถ์น้ำนะครับรุ่นสองครับจิตตอ,อสร้างถวายปีสองห้าศูนย์เจ็ดเนื้อเก่าๆเ,เ,เดิมๆมาเลยพี่ทองแดง กะไหลทองกันเลยครับผมทองแดงกะไหลทองนะาขอบตัดที่สวยดัมเดิมเลยพี่หน้าตาคมชัดมากเลยนะครับสวยเดิมกันเลยสวยดัมเดิมเก่าเก่าเลยพี่รายการนี้ผมขออยู่ที่ห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้าเป็นพะระลีลาเมตขนุนนะครับพะระลีลาเมตขนุนน่าจะเป็นกูวัดพิกุลน,นะครับวัดพ,พิกุลกำแพงเพชร พะระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะพี่นะเนื้อดินนะครับเก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะเดิมๆกันเลยเก่าๆสวยๆกันเลยครับผมรายการนี้ผมขออยู่ที่400บาทครับพี่400บาทต่อมารายการที่16กครับรายการที่16เป็นพระพุทธชินราชนะครับพระอุทธชินราชรุ่นหนึ่งสร้างวัดนะครับผมรุ่นหนึ่งสร้างวัดวัดพระบาทห่วงเปาครับผม ยีงใหม่สว,สวยเดิมๆนะครับพี่เก่าๆเลยนะเก่าๆ,ๆ,ๆ,ๆไปเลยพระพุทธชินราชนะครับผมารายการนี้ผมขออยู่ที่500บาทพี่500บาทต่อมารายการที่17เนาะสิเจสมเด็จวัดระฆังสมเด็จวัดระฆังพิม์ใหญ่เนะื้อหามวลสารเต็มๆกันเลยมีเม็ดแร่เต็มเลยนะครับเม็ดแร่มวลสารเก่าๆนะพี่นะชมนะครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆกเลยพี่รายการที่เจองคอยอยู่ที่400บาทครับพี่400บาทต่อมารายการที่18เป็นจอบใหญ่ไข่ปลาหลวงพ่อเงินวัดบางคานนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคานเก่าๆสวยๆกันเลยพี่เก่าๆเนื้อหาเก่าๆกันเลยเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเดิมๆกันเลยเนาะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคานนะจอบใหญ่ไข่ปลาเนาะรายการที่18นี้ผองคออยู่ที่500บาทครับพี่500บาท ต่อมารายการที่19คราับปลายการที่19เป็นหลวงพ่อสดนะครับพระมงคลเทพมณีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำอาศีเจริญนะครับรุ่นที่ระลึกในการถวายพัตตาหารนะครับที่ระลึกในการถวายพัตตาหารรุ่นแรกน่าจะปี2501นะครับบล็อกนิยมนเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับทองแดงกระไหลทองรายการนี้มงคอยที่500บาทพี่500บาท ต่อมาเป็นพระซุ้มกรนะพี่พระซุ้มกรกุทุ้งเศรษฐีเนื้อดินมีลายกหนกนะครับพระซุ้มกรกุทุ้งเศรษฐีลายกหนกเนื้อดินนะพี่นะเนื้อดินนะครับรายการที่20นี้รายการที่20นี้ผมขออยู่ที่400บาทครับพี่400บาทต่อมาครับเป็นรายการที่21นะพี่นะรายการที่21เป็นพระปิตานะครับพระปิตานะหลวงพ่อยุ้ยรุ่น3ามนะครับ วัดบางกะปิหลวงพ่อ,อยุ้ยรุ่นสาวัดบางกะปิสองห้าหนึ่งห้าครับพี่สองห้าหนึ่งห้าสวยๆเดิมๆไปเลยพี่สวยๆเดิมๆไปเลยรายการนี้ผมขออยู่ที่ห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมารายการที่ยี่สิบสองครับรายการที่ยี่สิบสองเป็นพระพุทธโสธรครับพระ พุทธโสธรรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับสองสี่หกศูนย์นะสองสี่หกศูนย์นะพี่สองสี่หกศูนย์นะครับสวยๆกันเลยพี่สวยๆกันเลยอูดชัดนะครับพิมพ์อูดชัดสวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยพี่เก่าๆกันเลยนะครับเก่าๆกันเลยรายการที่สองนี่ผมขออยู่ที่ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ จากการที่23่สิบมีเจาเล็กหลวงพ่อเงินนะครับต่อเล็กหลวงข้อเงินวัดบางขา่าผมดูเป็นเนื้อสำลิดเงินนะเนื้อสำลิดเงินสวยๆเก่าๆว่ยพี่เก่าๆลึกๆกันเลยนะครับผมท่านใดนะครับถ้าดูชอบดูใช่แล้วนะพี่โทรมาปิดได้เลยนะครับหรือทักไลน์มาดูภาพเพิ่มเติมได้รายการที่23นี้ผมขออยู่ที่500บาทครับพี่5 0 0บาท ต่อมารายการที่24ครับรายการที่24เป็นเสมาหลวงผู้เผือกครับเสมาหลวงผู้เผือกเก่าเก่าเดิมเดิมครับเสมาหลวงปู่เผือกหลังพระพุทธนะครับหลังพระพุทธเสมาหลวงผู้เผือกวัดกิงแก้วครับสองสี่เก้าหกนะครับให้เป็นเนื้อทองแดงกับไหลทองครับเนื้อทองแดงเนาะสวยสวยเดิมเดิมเลยพี่รายการนี้ผมขอ,ขอที่ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่25ครับรายการที่25เป็นเหรียญ3อาจารย์ครับเหรียญ3อาจารย์เป็นเหรียญ3อาจารย์นะฮะเป็นเหรียญ3อาจารย์นะครับผมเหรียญ3อาจารย์วัดป่าสุทาวาสนะครับสองห้าสองศูนยะ์นับสกลนครอย่างสวยๆเดิมๆเก่าๆก่ากันเลยพี่สวยเดิมๆเก่าๆกันเลยครับผม หลวงพ่อเวสอธิษฐานจิตรายการนี้ขออยู่ที่500บาทพี่500บาทรายการที่25เนาะต่อมารายการที่26กครับรายการที่26เป็นเหลียนหลวงพ่อกลั่นนะครับเปลียนหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะครับ2469 2 24 469รุ่นตะขอเบ็ดนะครับเนื้อทองแดงดูขอบด้านข้างนะครับผมขอบด้านข้างสวยๆเก่าๆเ,เลยนะพี่นะ โอหห่วงมีครบนะห่วงสวยๆกันเลยนะพี่นี่นะครับสวยๆกันเลยเหรียญหลองพกกันนะฮะหลองพกกันนี่ขออยู่ที่ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะห้าร้อยบาทเอามารายการที่ยี่สิบเจ็ดครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคานนะครับน่าจะเป็นเนื้อเงินยวงนะพี่นะหลวงพ่อเงินวัดบางคานเนื้อเงินยวงหรือเนื้อเงินนะครับผมเนื้อเงินยวง สวยๆเดิมๆเ,เก่าๆเลยครับรอยตัดรอยตาใบนะพี่นะมีครบเลยนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคานนะพี่นะสวยๆเก่าๆกันเลยนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะพี่นะรายการนี้ขอที่500บาทเหมือนกันครับต่อมารายการที่28นะครับรายการที่28ไปเป็นเหรียญหลวงพ่อไข่นะวัดเชิงเลนนะพี่นะสองสี่เจ็ดสามนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะฮะ เนื้อทองแดงก็ไหลทองสวยๆดัมเดิมหลังเรียบมีรอยจานด้วยนะพี่นะมีรอยจานสวยๆเก่าๆเลยพี่สวยๆดมเดิมเลยพี่สวยๆดมเดิมมีรอยจานด้านหน้าด้านหลังนะพี่นะ,ะผมขออยู่ที่500บาทครับพี่500บาทครับผมรายการที่18ต่อมารายการที่29บกานะครับรายการที่29เป็นสมเด็จนะครับผมเด็จ มีด้านหน้ามีจานด้านหลังนะครับผมเป็นประวันวิจิตครับผมประวันวิจิตมีจานนะลอยจานนะฮะเนื้อแตกลายงากกเลยพี่มวลสารเต็มเต็มกันเลยนะครับมีมวลสารเต็มเต็มกันเลยมวลสารเต็มเต็มกันเลยนะพี่นะรายการที่ผมขอที่4ี่บาทพี่400บาทแล้วการยี่สิบเก้าต่อมารายการที่30ครับรายการที่30อ่าเป็น หลวงพ่อแดงหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิดครับเปลี่ยนหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดปิดปี2503นะฮะอายุ82ปีนะครับผม82ปีด้านหลังยันคมชัดเลยนะพี่นะด้านหลังยันคมชัดกันเลยเนื้อทองแดงลมดำนะพี่เป็นเนื้อทองแดงลมดำมีรอยตัดนะรอยตัดดูได้เลยครับผม รอยตัดคมๆกันเลยครับผมรายการนี้ขออยู่ที่500บาทครับพี่500บาทต่อมารายการที่31นะครับเป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระขี่เสือแล้วมั้นะขี่เสือเนื้อผงวิปเป็นน่าจะเป็นพศ2537นะฮะวัดบางพะางระนครปฐมหลังยันนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเลยพี่ รายการนี้ขออยู่ที่400บาทพี่400บาทต่อมารายการที่32ครับรายการที่32อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อทองครับหลวงพ่อทองนะฮะวัดเกบชาสุราสุขาลมครับผมหลังพระศิววรีสองหนะครับ2 5งหสา ห้าหนึ่าเก่าๆเลยพี่เหรียญใช้มาเก่าๆกันเลยจังหวัดระยองนะพี่ระยองครับผมอ,อย่างนี้500บาทครับพี่เลยห้าร้อยบาทต่อมาการที่33มสาพี่สาอ่าสานี้ ไปเรียนพระธรรมวิสุทธาจารย์นะครับพระธรรมวิสุทธาจารย์วัดพระนารายณ์มหาราชฉลองสมณศักดิ์นะครับผม252 2 mm hmm. อยู่ในเลี่ยมกอรอบสแตเลสอยู่ในเลี่ยมกอรอบสแตเลสพระนารายณ์เลี่ยมกอรอบสแตเลสนะครับอยู่ในเลี่ยมกอรอบสแตเลสเลยนะครับผมพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่นะพร้อมขึ้นคอเลยการขึ้นคอยอยู่ที่500บาทพี่500บาทต่อมา รายการที่34ครับ34เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนเหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังรุ่นเหล่าสู้ฮะเนื้อทองแดงรุ่นเหล่าสู้นะจ้องแดงเหล่าสู้สู้ตรงนี้สู้ที่นี่นะพี่นะสวยๆวยจำเดิมเก่าๆอะไรพี่สวยๆวยจำเดิมเก่าๆหน้าตาคมชัดกันเลยครับผมสวยๆวยจำเดิมอเลยพี่ รายการนี้ขอที่500บาทพี่500บาทนะครับ34ต่อมารายการที่35 35ไเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคาจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคาครับจะเป็นเื้อทองเหลืองครับเก่าเก่าเดิมเดิมกันเลยพี่เ,เก่าๆกเดิมเดิมกันเลยนะครับผมเ,เก่าๆเดิมเดิมกันเลยรบก,กวนพี่พี่ดูชอบดูใช่แล้วโทรมาปิดได้เลยนะครับท่านใดดูชอบดูใช่นะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะพี่นะแล้วโทรมาปิดกันเลยนะครับปิดได้เลยนะครับผมทางแล้วเราบริการทุกท่านนะครับผมเหรียญนี้ผมขออยู่ที่500บาทครับพี่500บาทลงพ่อเงินเนาะรายการที่36นะครับ36ต่อไปนะครับ36หรายการต่อไปเหรียญลูงปูทวดพระเสียนโตนะครับเหรียญหลวงปูทวดพระเสียนโตนะฮะหลังลูงปูทิมเนาะหลังหลวงปูทิมเนื้อกะลาท้องนะฮะมี2,500นนะครับผม ส,สวยๆเดิมๆกันเลยพี่เก่าๆนะครับขอบตัดคมชัดกันเลยพี่เห็หลวงพ่ทวดพระเสียนโตนะครับเหยียบน้าทะเลจือดนะพี่นะเหยียบน้าทะเลจืดวัดถึงให้เนาะ,ะรายการนี้ขออยู่ที่500บาทที่ต่อมารายการที่37ครับรายการที่37สเป็นเหเ,เรียนหลวงพว่อเดิมวับเรียนหลวงพว่อเดิมวัดหนองโอ 82, พรับหลวง่อเดิมวัดหนองโพอายุ82พรรษานะฮะ82พรรษาวัดหนองโพ น,น่าจะเป็นหนังสือโค้งนะครับพิมพ์หนังสือโค้งดอกกันโค้งนะหูเ,เชื่อมนะครับสองสี่แปดสองสวยเดิมเดิมกันแลวนะครับผมสวยเดิมเดิมกันเลยก็เดิมนี้พออี่ห้าร้อยบาทกรบพี่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่38นะครับสามสิเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานสวยๆเดิมๆกันเลยครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรอยตัดรอยตะใบนะพี่นะรอยตรวจดูนะครับผมสวยๆกันเลยพี่สวยๆกันเลยรายการนี้ผมขออยู่ที่500บาทครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาต่อมารายการที่39ครับ39เป็นเสมาเล็กพระพุทธชินราชเสมาเล็กพระพุทธชินราช เสมาลิกพระพุทธชิน,นาราชนะครับหลังหลวงพ่อโสธรน,นะครับหลังหลวงพออ่อโสธรรุ่นบำเพ็ญบารมีมั่งมีสีสุขกับสร้างมีสีสุขสวยๆกัเลยพี่สวยๆกัเลย500บาทพี่500บาทต่อมารายการที่40ครับรายการที่40นะครับเป็น หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอุบลราาครับสองสี่แปดห้าสองสี่แปดห้านะครับผมน่าจะพิมพ์สมาธิงาเงินนิกเกิลนะฮะรอยตัดนะ้นะสวยๆเดิมๆเมก่าๆหน้าตาคมชัดกันเลยพี่สวยๆเก่าๆก,กันเลย เม็ดไข่ปลาเต็มๆกันเลยนะพี่นะรายการนี้ขอที่500บาทพี่500บาทต่อมารายการที่41รายการที่41เป็นสมเด็จวัดละขังสมเด็จวัดละขังด้านหลังยันภาษาจีนด้านหลังยันภาษาจีนคมชัดลึกกันเลยเนะะื้อหามวลสารเต็มๆกันเลยพี่สวยๆกันเลยพี่ซูมเต็มๆกันเลยนะครับแต่การนิ้ขอที่400บาทพี่400บาท เอามารายการที่42ครับรายการที่42ปิดสปิดสิมาหลวงพ่อเตียมหลวงพ่อเจียมนะครับผมวัดอินทาสุธารามสังฆสุรินนะนีะสังฆสุรินจอมขอมังเวทนะพระรุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับฉลองศีราสมบัติ60ปีสวยๆกันเลยครับผมรายการที่พอที่500บาทที่500บาท ต่อมารายการที่43ว่ารายการที่43พระ25ศตวรรษพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อโลหะนะครับบล็อกมีเข็มนะพี่นะบล็อกมีเข็มแล้วสุทัศน์ปี2 5 0 0นะครับสวยๆําเดิมกับเก่าก็เลยพี่สวยๆําเดิมเลยรายการนี้มขอยอยู่ที่500บาทพี่500บาทต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน1 5นะครับผม นี้วัดบางคานพิมคอแอลนะครับวัดบางคานพิมคอแอลถ้าผมดูผิดพลาดไปไงก็ขออภัยด้วยนะพี่นะถ้าพี่ดูเป็นรุ่นไหนก็ทักไทยมาถาม,ถามบอกกันด้วยนะพี่นะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะครับดูชอบดูใช่แล้วโทรมาปิดกันได้เลยทุกองเลยนะพี่นะหรือโทรทักมาดูรูปกันก่อน,อนได้รายการนี้หลวงพ่อเงินหนึ่งห้าขอแอลผมขอที่ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ออมารายการที่45รายการที่45ในพระอาจารย์เอี่ยมพระอาจารย์เอี่ยมท่านพระอาจารย์เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพระอาจารย์เอี่ยมวัดสะพานสูงวัดสะพานสูงนะสวยสวยเดิมเดิมเก่าๆเลยพี่น่าจะเป็นบล็อกเอี่ยมนะวงพ่อพระอาจารย์เอี่ยมของเกานะ่าเนาะห้าร้อยบาทขอที่ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อโตวัดบ้านเซียน หลวงพอ่อโตวัดบ้านเซียนนะฮะหลวงพอ่อโตวัดบ้านเซียนนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมกอพลาสติกพร,ออรพ,พร้อมขึ้นคอเลยพี่พร้อมขึ้นคอกัเลยหลวงพ่อโบ้านเซียนใช่หน้าถ้าพี่น่าจะเป็นสองห้าสามหกนะพี่นะสามหกสวยๆอะไรพี่ขอพี่ห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาท ่อมารายการที่47นะครับเนี่ยหลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนซุจินโนนะหลวงปู่แหวนสุจินโนหน้าตาคมชัดเส้นผมโอ้โหคมชัดมากอ่ารุ่นชนะศึกนะพี่รุ่นชนะศึกวัดดอยเม่ปังนะเชียงใหม่นะสวยๆเก่าๆกันเลยพี่สวยๆเก่าๆก,ก,กันเลยนะครับผมอ่าสวยๆเก่าๆก,กันเลยหน้าตาคมชัดมากนะรายการนี้ขออยู่ที่500บาทพี่รายการที่47 ต่อมารายการที่48นะครับรายการที่48เป็นหลวงปู่หมุนหลุงปู่หมุนร้อยเปีนะครับด้านหลังนาลายสงคุดนะฮะด้านหลังนารายสงคุดวัดบ้านจานนะพี่นะนาลายสงคุดวัดบ้านจานสวยๆเดิมๆเก่าๆเลยพี่สวยๆเดิมๆกันเลยรายการนี้ผมขออยู่ที่500บาทพี่รายการที่ผมขออยู่ที่500บาท วันนี้นะครับฝากพี่พี่น้องน้องนะครับด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด ep ต,ต่อไปนะครับท่านใดดูแล้วชอบองค์ไหนดูแล้วใช่ดูแล้วชอบนะพี่นะโทรมาปิดได้เลยนะครับหรือไลน์มาดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ